ตำรวจโพสคลิปตึกเอื้ออาทรร้างย่านบางพลีกลายเป็นแหล่งมั่วสุมถุงยางใช้แล้วทิ้งเกลื่อนจากกรณีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจโพสคลิปขณะลงพื้นที่ตรวจอาคารร้างซึ่งในอาคารพบถุงยางใช้แล้วจำนวนมากเป็นอาคารร้างของโครงการบ้านเอื้ออาทรในซอยที่ดินไทย ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการล่าสุดเมื่อเวลา16นาฬิกาวันที่22สิงหาคม64ผู้สื่อขาวได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวพบว่าเป็นสถานที่ก่อสร้างบ้านเอื้ออาทรซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยที่ดินไทยหมู่23ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นโครงการของการเคหะแห่งชาติ ที่การก่อสร้างหยุดชะง,งักลงและปล่อยรกร้างมานานกว่า10ปีอยู่บนพื้นที่กว่าร้อยไร่ลลุกสร้างไปแล้วกว่า50ตึกแทบทุกตึกการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จตามห้องต่างๆพบถุงยางอนามัยใช้แล้วรวมทั้งซองเจลหล่อลื่นและกระป๋องเบียร์ถูกทิ้งอยู่ที่พื้นเกือบทุกห้อง และยังพบมีประชาชนนำรถเกง๋งรถกระบะเข้ามาจอดตามซอยภายในเคหะจำนวนมากบางรายเข้าไปภายในตึกพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสอบถามก็บอกว่ามาจอดพักผ่อนหรือบางรายบอกว่าเอาเข้าวมาให้สุนัขจรจัดเจ้าหน้าที่จึงแจ้งให้ออกจากพื้นที่เนื่องจากเป็นพื้นที่เอกชนของการเคหะแห่งชาติเนื่องจากนี้ยังไม่สมควรมารวมตัวกันอาจเป็นการแพร่เชื้อโควิด -19 ได้โดยการเคหะแห่งชาติมีป้ายติดก,กำกับไว้ว่า ที่ดินแปลงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของการเคหะแห่งชาติห้ามผู้ใดบุกรุก,กใช้ประโยชน์หากฝ่า,ฝ,าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมายจากการสอบถามนายอาจเสีงรอดรักอายุ67ปีมีอาชีพเก็บของเก่าขายได้เล่าว่ามักจะมีกลุ่มชายรักชายมามั่วสุมกันทุกวันมีทั้งขับรถเก่งและรถจักรยานยนต์มาจอดตามตึกมั่วสุมแทบทุกตึกโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์จะมีรถยนต์จักรยานยนต์มาจอดจำนวนมาก ก็นะเขาอาจจะประหยัดค่าโรงแรมก็เป็นได้ในสถานการณ์โควิดไงเข้าใจโดยมีการนัดแนะกันมาเป็นกลุ่มมามั่วสุมและมาทำกิจกรรมกันแต่ตนไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันภายในตึกซึ่งตนมองว่าไม่เหมาะสมเพราะเกรงว่าจุดนี้จะเป็นการแพร่ระบาดของโรคและเกรงว่าหากเกิดอะไรขึ้นมาคงไม่มีใครเห็นเนื่องจากทางเข้าค่อนข้างรกมาก มีแค่ทางเดินแคบๆเข้าไปเท่านั้นยิ่งตอนเวลากลางคืนน่ากลัวมากเนื่องจากทางเข้าไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างพลตรวจเอกวิโรจน์ตัดโศพรมกับสอพอบางพลีกล่าวว่าทางสอพอบางพลีได้รับแจ้งจากชาวบ้านในระแวกดังกล่าวว่ามีการมั่วสุมของวัยรุ่นและบุคคลอื่นเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของการเคหะแห่งชาติที่มีการก่อสร้างโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ยังไม่แล้วเสร็จ แต่มีการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ50ตึกจาก100ตึกจึงทำให้กลายเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นทั่วไปโดยปกติแล้วทางสอพอบางพลีได้มีการส่งสายตรวจเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวอยู่เป็นประจำแต่อาจจะไม่ทั่วถึงเนื่องจากเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของเอกชนทำให้ยังคงมีวัยรุ่นและบุคคลภายนอกเข้าไปมั่วสุมจึงขอแจ้งให้ทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ของการเคหะแห่งชาติดังนั้นการเข้าไปกระทําการใดๆก็ตามถือเป็นการบุกรุกสถานที่ของบุคคลอื่นซึ่งมีความผิดตามกฎหมายอย่างไรก็ตามได้มีการดําเนินการแจ้งกับประชาชนโดยรอบพื้นที่ดังกล่าวหากพบความผิดปกติหรือมีวัยรุ่นเข้าไปมั่วสุมสามารถโทรแจ้ง191หรือที่สพบางพลีที่0 2 3 3 7 3 3 7 7ตลอด24ชั่วโมงโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะรีบเข้า เข้าตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของประชาชนก็เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมดูลักษณะทางเข้าก็รกมากก็คือน่ากลัวมากเลยค่ะทางเข้าแล้วก็เขาประกาศแล้ว,ว่าที่ดินแปลงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของการเคหะแห่งชาติก็คือห้ามบุกรุกโดยเด็ดขาดนะคะก็ดูสิหญ้ารกขึ้นเต็มเลยต้นไม้ก็รกเต็มไปหมดแล้วดูสภาพรกมากเลยค่ะ มีถุงยางอนไมัยใช้แล้วมีขวดเบียร์มีขวดเหล้ามีโอ้โหสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าใครใครที่จิตใจอ่อนไหวก็อยากเข้ามาดูดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะกินข้าวกันไม่ลงค่ะโอ้โหสุดยอดใช้แล้วก็ทิ้งเกลือนกันเลยนะคะแหมประหยัดค่าโรงแรมนะคะมาแถวนี้นะ่ะอืสุดยอดสุดยอด